นกก็ได้บินผ่านและกล้องก็ได้แพนขึ้นไปข้างบน เห็นโลโก้นั้นนั่นก็คือ Stardew Valley เล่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  ครับ ครับผม กด New ไปเลยครับผม วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Stardew Valley กันครับผม ชื่อเหรอ ฮ่าเพื่อนชอบเรียกครูใช่ไหมครับ จัดไปเลยครับ เค อาร์ ยู ครับผม ฟาร์ม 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 ฟาร์มนั้นชื่อชาวไร่ ซี เอช เอ โอ ชาว อาร์ เอ ไอ ชาวไร่ ชาวไร่ โอเคครับผม สิ่งที่ชอบผม ผม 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 ผมชอบอะไรเอ่ย ผมว่าผมชอบในการผจญภัยนะครับผม เป็น adventure นะ ตัว ตัว A หายไปไหนเนี่ย A Adventure โอเคครับผม Adventure เอ่อ สิ่งที่ชอบเหรอ สัตว์เลี้ยง อืม เอาเป็นน้องหมาน้อยน่ารักตัวนี้แล้วกันครับ ที่กำลังแลบลิ้นใส่ โอเค เอาตัวนี้แล้วกัน ผมเหรอ อัน อัน อันนี้หน้านี่วะ สีผิวนะครับ เป็นหนึ่ง ส่วนทรงผมเหรอ ทรงผม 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 ผมว่าหนึ่งดีอะ เสื้อ หมุนแบบเร็วๆครับ ชอบตัวไหน เออ เดี๋ยว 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 มีตัวชอบอยู่ตัวครับ นี่ ผมเป็นคนรวดเร็วอยู่ครับ ไปเลยครับผม กดโอเคไป อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว ขอทวนแป๊บนึงครับ โอเค ไปได้ อันนี้ผมได้ลงมอดมานิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อความมีสีสันในการเล่นนะครับ โอเคครับผม ไปกันเลย และนี่ก็คือสิ่งที่พิเศษที่สุดสำหรับหลาน ปู่ต้องการให้สิ่งนี้กับหลาน มันเป็นซองจดหมายที่ถูกปิดผนึก ไม่ไม่ อย่าเพิ่งเปิดตอนนี้ อดทนไว้ ในตอนนี้ ปิดแล้วฟังก่อน และเมื่อวันนั้นมาถึง วันที่หลานเบื่อกับชีวิตที่แสนทันสมัย และวันที่จิตใจที่แสนสดใสของหลานนั้นหายไปจนเหลือแต่ความว่างเปล่า เมื่อวันนั้นมาถึง หลานก็จะพร้อมที่จะได้รับของฝันชิ้นนี้ และตอนนี้ก็ถึงเวลาพักของปู่แล้ว หลายสิบปีต่อมา ณ บริษัทโจจ้าคอร์ปอเรชั่น โอ้ยหิวข้าว เฮ้ยใครแอบเข้า เฟซบุ๊ก เนี่ย เฮ้อหิวน้ำจังเลย เอ้ยไม่ใช่เบื่อเบื่อ อ๋อ นี่มันจดหมายของปู่นี่นะ ถึงครู ถ้าหลานได้อ่านสิ่งนี้ ก็แสดงว่าหลานเบื่อกับชีวิตและต้องการที่จะเปลี่ยนมัน สิ่งนี้ได้เกิดกับปู่เมื่อนานมาแล้ว ปู่ได้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ทั้งการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆและธรรมชาติ ดังนั้นปู่จึงละทิ้งทุกอย่างและย้ายตัวเองมายังสถานที่ที่เป็นของปู่อย่างแท้จริง ปู่มีโฉนดที่ดินอยู่ผืนหนึ่ง มันเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของปู่ นั่นก็คือชาวไร่ฟาร์ม มันตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมือง Stardew Valley มันเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์ที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของหลาน นี่เป็นของฝันที่มีค่ามากที่สุดสำหรับปู่ และตอนนี้มันเป็นของหลานแล้ว ปู่รู้ว่าหลานจะต้องทำมันได้ โชคดี ด้วยรักจากปู่ ปอรอ ถ้าเกิดลีวิสยังมีชีวิตอยู่ ปู่ฝากทักทายเขาด้วยนะ สวัสดี นายจะต้องเป็นครูสินะ ใช่แล้วครับผม ฉันชื่อโรบิน เป็นช่างไม้ของที่นี่ เอ่อ นายก เอ้ย นาย นายกเทศมนตรี เลวิสนะ ขอให้ฉันมา พานายไปที่บ้านใหม่ ตอนนี้เขาอยู่ที่นั่นแล้ว และกำลังรอการมาถึงของคุณ ฟาร์มอยู่แถวๆนี้ ถ้าเกิดนายตามฉันมา โอเคครับผม เดินตามโรบินไป เนี่ยแหละชาวไร่ฟาร์ม ฮะ หิวน้ำ ไม่ใช่ตกใจครับ เกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่ามันอาจจะดูรกไปหน่อย แต่ที่นี่มีดินที่ดีนะ แน่นอนครับผมว่าเราจะต้องมีการทำความสะอาดฟาร์มอย่างแน่นอนครับ เพียงแค่คุณทำความสะอาดเพียงเล็กๆน้อยๆ มันก็จะดีขึ้น ภายในไม่ช้านี้ ได้เลยครับผม และนี่ก็คือบ้านใหม่ของคุณ อ้าว farmer คนใหม่ โอ้โห ดูรูปครับ รีวิทของเรานะครับ รูปภาพที่คุ้นเคยครับ ผมบอกตรงๆเลย <laughs> ผมลงมอดไว้ครับผม เพื่อเพิ่มสีสันนะ โอเค ไปกันต่อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ยินดีต้อนรับ ฉันชื่อเลวิส เป็นนายกของเมืองนี้ นายกเทศมนตรีนะครับ ฉันรู้ว่าทุกๆคนจะต้องมีคำถามเกี่ยวกับนายแน่นอน <laughs> ครับท่าน มันไม่ใช่ทุกวันนะ ที่จะมีคนย้ายมาที่นี่ มันจะต้องเป็นเรื่องใหญ่อย่างแน่นอน ดังนั้นนายก็ย้ายเข้ามาอยู่ยังกระท่อมเก่าของปู่ของนายแล้วกัน มันก็เป็นบ้านที่ดี แต่ค่อนข้างจะธรรมดา ธรรมดา ใช่ มันดูธรรมดามากๆเลย <laughs> อาจจะเหมือนแค่ตบเบาๆเท่านั้นเอง <laughs> เสียมารยาท อย่าไปฟังเธอเลยครู เธอก็แค่ทำให้นายไม่พอใจ และหลังจากนั้นนายก็จะได้ไปซื้อของที่ร้านของเธอเพื่ออัปเกรดบ้าน โอ้โห รู้ได้ไงเนี่ย อืม อย่างไรก็ตาม คุณน่าจะเหนื่อยกับการเดินทางที่แสนยาวนาน ดังนั้นคุณก็ควรจะพักสักหน่อย และในวันพรุ่งนี้ คุณก็ออกไปสำรวจเมือง แล้วก็แนะนำตัวเองให้ผู้คนเขารู้จักนะ ผู้คนในเมืองนี้น่าจะอยากทำความรู้จักกับคุณ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้าเกิดจะขายของให้ขายในกล่องนะครับ เอาละโชคดี โชคดีเช่นกันครับท่าน บ๊ายบาย อ้าว เราเริ่มเดินได้แล้วครับ จบคัตซีนไปแล้ว อ๋อ จุดไฟ จุดไฟได้ <laughs> ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไฟไหม้บ้าน เดี๋ยวผมขอลดเสียงเพลงสักครู่นะครับ ซาว เอาสักระดับกลางๆนะครับ ซาววอลลุ่ม เอ่อ มิว มิวสิกอยู่สักเท่านี้นะครับ แล้วก็ปรับอันนี้ด้วย สัก แปดสิบห้า นะครับ กำลังดีครับ ผมว่า หนึ่งร้อย มันใกล้ไปนะ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ครับ เคลื่อนไหว โอเค ในกล่องมีอะไรเอ่ย มีเมล็ดนะครับ อยู่ สิบห้า อันนะ ขอบคุณครับ วันนี้ครับ ใน part นี้ครับ เราจะเดินออกสำรวจเมืองนะครับ อ่า เราจะไม่ทำฟาร์มกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเคลียร์นี้สักครู่นะครับ ไง เดี๋ยวบอกจะไม่ทำนี่หว่า เคลียร์พื้นที่ซะหน่อยนะ จัดการหญ้าซะหน่อย กลับมาเราจะได้ปลูกพืชกันได้ หนึ่ง สอง อ่า ขุดหินออกดีกว่านะครับ ตรงนี้ นี่คืออะไรเอ่ย เมล็ดอะไรไม่รู้นะครับ วางวางไหมครับ ต้นยงต้นหญ้าครับ อย่างน้อยยังพอได้ตังค์มั่งนะครับ ใส่ใส่ไปเถอะนะครับ แปดโมงแล้ว เราออกไปสำรวจกันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี quest อะไรขึ้นเอ่ย อืม โอ๊ย โอ๊ยแขน แขน ให้เริ่มต้นทำฟาร์มนะครับอันนี้ และอะไรเอ่ย อันนี้ให้ไปพบปะผู้คนนะครับ ของเมืองนี้นะครับ กี่คนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยี่สิบแปดคนนะครับ อุ้ยดอกไม้ เก็บดอกไม้ เก็บดอกไม้ อันนี้มีอะไรเอ่ย อ๋อ ไปไม่ได้ วันนี้เราก็ออกเดินทางไปพบปะผู้ผู้คนนะครับ โอ้ย พูดแทบไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้มันดึกแล้วนะครับ สมองผมเริ่มไม่ไม่รับ damage อะไรแล้วนะครับ ดอกไม้ เก็บไป อ๋อ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะนะครับ เดี๋ยวได้ขอดู map สักครู่นะครับ เราอยู่ตรงส่วนนี้ อันนี้เป็นสนามเด็กเล่น อืม อันนี้มีอะไรเอ่ย เปิดเปล่า มันล็อกอยู่ ไม่เป็นไรครับ อืม ผมว่าภาพมันใกล้ไป ขอสัก เออ ขนาดนี้นะครับ กำลังดี ผมชอบภาพมุมกว้างๆมากกว่านะครับ นี่บ้านใครเอ่ย ฮัลโหล ไม่ เราจะมาคุยกับเขานะครับ โรบิน สวัสดีครับ บ้านของโรบินอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ อ่า นี่ครับ ผมจำได้ครับ จะมีคนอยู่ตรงนี้ เขาคือใครเอ่ย ลีอัส อ้าว คุณแปลกหน้า สวัสดี สวัสดีเช่นกันครับผม เดินสำรวจกันต่อไปดีกว่า ทำไมไม่มีเสียงเพลงอะ อ๋อ เสียงเพลงมาพอดีครับ Thank you เฮ้ย ดอกไม้ ดอกไม้ เก็บดอกไม้อีกแล้ว อันนี้ใครเอ่ย อเล็ก ครับผม อู้มีสองคนครับตรงนี้ คนแก่ซะด้วยนะครับ สองคนนะครับ อืม โอเค สวัสดีครับ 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 ตรงนี้มีใครเอ่ย ไม่มีนะ ตรงนี้ ไม่เปิดนะครับ เปิดตั้งแต่เที่ยงนะ ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ กัด กัดสวัสดีครับ กัดบ้านอยู่ไหนเอ่ย อันนี้บ้านใครเนี่ย โอ้โหครับ ชัดเจนนะผม รู้ละ ของรีวิทนั่นเองนะครับ เขาไม่อยู่บ้าน เฮ้ย ดอกไม้ ดอกไม้อีกแล้ว ดอกไม้ เก็บ เก็บ อะไรเอ่ย เปลือกหอยเหรอ เก็บครับ เก็บครับ โอเค เฮ้ย โอ้โห นั่นใครอ่ะ คุณคือใคร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมไม่ได้ให้อะไร โอ้โห หน้าหล่อครับคนนี้ เหมือนเราจะลงมอดไว้นะครับ นกบินไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีบ้านอยู่ข้างล่าง ไปตกปลากลับพรุ่งนี้นะ ครับผม ทางนี้ไปไหนได้อีก ไปไหนได้อีกเปล่า ข้ามสะพานไหมครับ อืม ผ่านใครเอ่ย ก๊อกก๊อก Hello there ยินดีต้อนรับ อ่า สู่ Stardew เอ่อ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมองเริ่มไม่รับ Stardew Valley นะครับ ตอนนี้มัน มันก็ดึกแล้วครับ สมองผมเริ่มไปหมดแล้ว เริ่มพูดไม่ชัดแล้ว อันนี้บ้านใครเอ่ยครับ เดี๋ยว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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆครับ เราไม่ได้มาซื้อของ แต่เราจะมาคุยกับท่าน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ยังอ่านไม่ทันเลย คลินนะครับ สวัสดีคลิน คลิน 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 อืม มีบ้านใครอีกเปล่า มีตรงตู้ตรงนี้นะครับ น่าไปนะ เฮ้ย นั่นมันใครเอ่ย ใครเอ่ย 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 อบิเกลนะครับ เซเว่น เซเว่นอีเลเว่น มีเคาน์เตอร์เซอร์วิสด้วย เฮ้ย นี่มัน โอ้โห กสิกรไทยหรือเปล่าเนี่ย กดเงินแป๊บหนึ่ง <laughs> ไปครับ เฮ้ย มีใครอยู่ในร้านด้วย ใครเอ่ย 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 แพลมครับ เฮ้ย เฮ้ย เด็กน้อย ฉันชื่อแพลม แพลม แพลม อ่า โอเคครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ยินดี ยิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โจจ้ามาร์ก วันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง เออ เออ ก็ ก็ดีครับ ดีครับท่าน หน้า หน้าของมอริสนี่คุ้นๆนะครับ สงสัยผมคิดไปเองนะ คิดไปเองครับ คิดไปเอง มันไม่มีอะไรครับ แล้วเราก็ได้เดินไปหามิตรภาพกันต่อไป หนทางข้างหน้ามันว่างเปล่าเหลือเกิน ไม่มีอะไรเลย โอเคครับผม เรามารู้จักแล้วกี่คนเอ่ย สิบเอ็ดคนนะครับ บัดดี้ผีเสื้อ อันนี้เราคุยไปแล้วนะครับ อบิเกล เฮ้ย บ้านใครเอ่ย <gasps> คุณคือใครครับ คุยกับผมหน่อย เพ่นหนีให้ ฮะ ฮะ อ๋อ ไม่ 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 ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร ผมไม่รบกวนละ นี่มันบ้านหมานี่นะ สวัสดีหมาน้อย เราจะพา <laughs> ขโมยหมาไม่ได้ครับ อ๋อ บ้านนี้เราคุยแล้ว มีอะไรมั่งไหม ในถังขยะไม่มีครับ ขอคุยขยะหน่อย โอ้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าทางนี้นี่ว่า สวัสดีครับ มารุ จ้ะ นั่นใครเอ่ย วันนี้ผมจะคุยกับทุกคนที่ขวางหน้านะครับ เอมิลี่ คาโรไลน์นะครับ สวัสดี คุณน่าจะเป็นใคร ครูครับครู โอ้ยไปหมดแล้วสมองสมอง ที่เป็น farmer คนใหม่นะ ฉัน คาโรไลน์ โอเคครับผม ยินดีได้รู้จักครับ สวัสดีทุกคน สวัสดี เอ้ย เดี๋ยว นั่นใคร นั่นใคร ไม่ครับ เราต้องเข้าบ้านคนอื่นกันครับ บ้านนี้ไม่มีคนนะ สงสัยเขาไม่อยู่ เขาไม่อยู่เราก็จะไม่ไป เฮ้ย เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป ขอคุยก่อน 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 โจดี้ สวัสดีครับ ไปกันเถอะ อ่า นี่ก็สี่โมงแล้ว ใครเอ่ย เฮนรี่ โอ้ คุณคือ farmer คนใหม่ เป็นไงบ้าง เป็นยังไงบ้างครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ เฮนรี่ เออ เฮนรี่ครับผม ลืมนะครับ ตอนนี้สมองสมองไปหมดแล้ว เฮ้ย นี่มันเด็กน้อยนี่นะ เออ เจส จุดจุดจุด ไฮ ฮะ แค่นี้เหรอ คุณชื่ออะไรเอ่ย มานีใช่ไหม สวัสดีมานี มานีมีเรื่องเล่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีวัวสองตัว ยืนกันคนละข้าง ก็แค่นั้นแหละ อืม คุณคือใครครับ โอ๊ยเดี๋ยว จะฟาดหน้าแล้วแซม อ่า ฉันชื่อแซม ยินดีที่ได้รู้จัก โอเคครับผม ยินดีเช่นกัน รีอัส ฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยว ยินดีที่ได้รู้จัก โอเคครับผม เหมือนกันเลยนะสองคน อ่าฮะ อันแน่ บทพูดเหมือนกันเลย เฮ้ย <laughs> โรงพยาบาลยันฮีนะครับ วันเกิด วันเกิด อ่า มีของรีวิทนะครับ คุณหมอ อ้าว เปิดเก้าโมงถึงสามโมงนะครับ แหม ปิดไปแล้วนะฮะ ตอนนี้มันหกโมงแล้วนี่ว่า เรายังรู้จักคนยังไม่หมดเลย ได้กี่คนแล้วเอ่ย ยี่สิบเอ็ดครับ ถือว่าเยอะอยู่ มีบ้านใครเปิดอีกไหม นี่ไง ตรงเนี้ย เปิดหรือยังเอ่ย เปิดหรือยัง เอ้ย เดี๋ยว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  มารู้ โอเคครับ มารู้ อันนี้ อันนี้คือใคร อันนี้คือใคร อ๋อ เราคุยไปแล้วครับ เราจะคุยต่อไม่ได้ เขาไม่ให้เราคุยนะครับ นี่ไง เปิดได้นะครับ คุณคือใครครับ อ๋อ คุณ <laughs> แพรมนี่เอง แพรม กัส โอเคครับผม นี่ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ อ๋อ เหมือนเราคุยไปแล้ว ผมจำชื่อไม่ได้ รู้สึกผิดยังไงไม่รู้นะครับ ไปคุยกับเขาแต่จำชื่อเขาไม่ได้ ฉันไม่รู้ว่านายคือใคร ทำไมนายถึง เอ่อ มา มาคุยกับฉัน เอา เอา คุยก็ผิดนะครับ งั้นปล่อยเขายืนเมาไปคนเดียวเถอะนะครับ โอ้โห ตรงนี้คลังนะครับ คลัง นี่เพื่อน แค่ แค่เข้ามาตรงนี้ก็ได้กินเยอะแยะแล้ว ไปเลย เดี๋ยว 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 ผมอยากเล่นไฟตรงเนี้ย เราไปดับร้านก็ได้ไหม เหมือน เหมือนที่ทำที่บ้าน <laughs> ไม่ได้ครับ อืม อุ๊ย เริ่มมืดแล้วนี่ว่า เฮ้ย เดี๋ยว คุณคือใคร คุณคือใครครับ คุณคือใคร คุณคือใคร ทำไมไม่สนใจกันเลย คุยไม่ได้นะครับ เขาคือใครเอ่ย กลับบ้านดีกว่าครับ สองทุ่มแล้วไปปลูกพงปลูกผักกันดีกว่า เดี๋ยวขอดูแมปแป๊บนึงครับ จำกลับบ้านไม่ได้ ฟาร์ม เราแค่เดินขึ้นไป ตรงถนนตรงนี้ เดิน โอเค เดินขึ้นไป เรื่อยๆ อย่าหยุดยั้ง ทำไมไม่มีเสียงเพลงเลยอะ มันน่ากลัวนะเนี่ย จึงจืดึงจึงจืดึงจืดึง ทำเองนะ ดืดึดึงดืดึงดืดึงดืดึง สิบห้าช่องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค แล้วเรา โอ้โห เกินครับ ไม่เป็นไร ได้โคลนมาหนึ่งอัน เฮ้ย แล้วก็เก็บรายละเอียดซะหน่อยครับ เก็บอัน ครับ จึ๊บ โรยเมล็ดครับ หนึ่ง สอง ยืนตรงกลางเลย หนึ่ง สอง สาม อืม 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 รดน้ำมันจะได้โต โตเร็วๆนะ โตเร็วๆนะ ทำฟาร์ม ชีวิตเรียบง่ายครับ ผมก็จะไม่ไหวละ ชีวิตตอนนี้เหมือนกันครับ เริ่มง่วงละ สมองสมองเริ่มไม่รับอะไรละ ลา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  สี่ทุ่มแล้วครับ โอ้ย ใจเย็นๆเพื่อน ขอเติมน้ำหน่อย อือหือ นี่เติมหรือลดน้ำเนี่ย ลาลาลา อืม นี่ครับ มีเปลือกหอยให้ขายนะครับ ขายไป อ่า ขายไปเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ขาย ดอกมงดอกไม้ครับ เก็บไว้ก่อนครับ อ่า อัน อันนี้ไม่จำเป็นครับ ขายครับ ตอนนี้มีดงมีดินอะไรเราขายหมดครับ <gasps> ไปดูโทรทัศน์กันดีกว่า อืม ขอเป็นสภาพอากาศครับ อากาศแจ่มใสครับ มีแดด นี่เปิดไฟนอน นอนดีกว่า แล้วผมก็จะไปนอนในชีวิตจริงนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน part สองครับผม ยี่ร้อยแปดสิบเก้าบาท บายจ้าสำหรับเรื่องช่องทางการติดตามหรือติดต่อสอบถามนะครับ ผมก็จะมีอยู่ สอง ช่องทาง นั่นก็คือช่องทางที่หนึ่งก็คือแฟนเพจนั่นเองนะครับ ในแฟนเพจนะครับก็จะได้ทราบข่าวสารเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆมากมายนะครับ ซึ่งผมลงไว้ตลอดนะ ก็อย่าลืมมากดไลค์กันเยอะๆนะครับ และอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือ Facebook ส่วนตัว ก็สามารถมากดติดตามหรือว่าแอดกันได้นะครับผม แต่อย่าลืมแนะนำตัวกันด้วยล่ะ ผมจะได้กดรับเพื่อน บายจ้า